ทะเบียนปีสองพันสิบเก้าเครื่องพันห้านะรถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คุณลูกค้าขามาเลยค่ะคันนี้มีแผน เค เอ ด้วยนะคะคันนี้ราคา สามแสนหกหมื่น บาท
ยกมาเลยค่ะ
ยกมากดมาเลย
เชิญเลยค่ะ
รับไหมคะ
รับเลยไหมคะ
ออนไลน์มีไหม
ออนไลน์กดได้กดเลย
ใช่แล้วค่ะ เปิดเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ
เชิญเลยนะคะ
คันนี้มี เค เอ ด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะ
ออนไลน์ขอบคุณค่ะ ให้ราคาแล้วซื้อต่อกับบิลราคามาเลยค่ะ ตอนนี้สามแสนหกหมื่นบาทให้ราคาซื้อต่อกับบิลราคามาเลยค่ะสามแสนหกหมื่นบาทสามแสนหกพันนับเตอสามแสนหกพันนับต่อสามแสนหกหมื่นบาทที่สามศูนย์ศูนย์นะคะซื้อต่อกันเลยค่ะสามหกสองรับไปแล้วค่ะสามแสนหกหมื่นสองพันสามแสนหกหมื่นสองพันนับเตอสามแสนหกหมื่นสี่พันออนไลน์สามแสนหกหมื่นสี่พันนับเตอสามแสนหกหมื่นสี่พันนับต่อหกพันบาทรับไปแล้วค่ะสามแสนหกหมื่นแปดพันนับเตอสามแสนหกหมื่นแปดพันนับต่อสามแสนเจ็ดพันบาทสามแสนเจ็ดพันนับเตอสามแสนเจ็ดพันนับต่อสามเจ็ดสองค่ะสามแสนเจ็ดหมื่นสองพันนับเตอสามแสนเจ็ดหมื่นสองพันนับต่อสามแสนเจ็ดหมื่นสองพันบาทที่ออนไลน์สิบรับไปแล้วค่ะสามเจ็ดสี่ค่ะสามแสนเจ็ดหมื่นสี่พันนับเตสามแสนเจ็ดหมื่นสี่พันนับต่อสามเจ็ดหกค่ะสามแสนเจ็ดหมื่นแปดพันออนไลน์สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพันนับเตสามแสนเจ็ดหมื่นแปดพันนับต่อสามแสนเจ็ดหมื่นแปดพันบาทที่สามศูนย์แปดศูนย์ค่ะสามแสนแปดหมื่นบาทซื้อต่อกันเลยค่ะสามแสนแปดหมื่นบาทสามแสนแปดพันนับเตสามแสนแปดพันนับต่อสามแปดสองค่ะสามแสนแปดหมื่นสองพันนับเตสามแปดสี่ค่ะสามแสนแปดหมื่นสี่พันนับเตสามแสนแปดหมื่นสี่พันนับต่อสามแสนแปดหมื่นสี่พันบาทลงไปรับไปแล้วค่ะสามแสนแปดหมื่นหกพันนับเตสามแสนแปดหมื่นหกพันนับต่อสามแปดแปดค่ะสามแสนแปดหมื่นแปดพันนับเตสามแสนเก้าหมื่นบาทสามแสนเก้าพันนับเตสามแสนเก้าพันนับต่อสามเก้าสองค่ะสามแสนเก้าหมื่นสองพันนับเตสามแสนเก้าหมื่นสองพันนับต่อสามแสนเก้าหมื่นสี่พันรับไปแล้วค่ะสามแสนเก้าหมื่นสี่พันนับเตสามแสนเก้าหมื่นสี่พันนับต่อสามแสนเก้าหมื่นสี่พันบาทออนไลน์สามแสนเก้าหมื่นหกพันนับเตสามแสนเก้าหมื่นหกพันนับต่อสามเก้าแปดแสนเก้าหมื่นแปดพันนับเตสามแสนเก้าหมื่นแปดพันนับต่อสี่แสนบาทรับไปแล้วค่ะสี่แสนสี่แสนบาทนับเตสองพันที่ออนไลน์ค่ะสี่แสนสองพันนับเตสี่แสนสองพันนับต่อสี่พอออนไลน์สี่แสนสี่พันนับเตสี่แสนสี่พันนับต่อหกพันออนไลน์สี่แสนพันนับเตแปดพอออนไลน์สี่แสนแปดพันนับเตสี่แสนแปดพันนับต่อสี่แสนแปดพันบาทที่สามศูนย์สามสี่สี่ค่ะสี่แสนแปดพันบาทที่ออนไลน์ค่ะหนึ่งหมื่นรับไปแล้วค่ะสี่แสนหนึ่งหมื่นบาทสี่แสนหนึ่งพันนับเตสี่แสนหนึ่งหมื่นสองพันรับไปแล้วค่ะสี่แสนหนึ่งหมื่นสองพันนับเตสี่แสนหนึ่งหมื่นสองพันนับต่อสี่แสนหนึ่งหมื่นสองพันบาทที่สามศูนย์สามสี่สี่ค่ะสี่แสนหนึ่งหมื่นสองพันบาทนับสี่พันค่ะสี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันออนไลน์สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันนับเตสี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันนับต่อสี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันบาทที่สามศูนย์สามสี่สี่นับสามไข่ค่ะ
นับหนึ่ง นับสอง ออนไลน์ นับหนึ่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 ง สอง ออนไลน์ นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง สอง ออนไลน์ หนึ่ง ออนไลน์ ออนไลน์ หนึ่ง สอง นับหนึ่ง ออนไลน์ นับหนึ่งออนไลน์ นับหนึ่ง ออนไลน์ นับหนึ่ง นับหนึ่ง สอง ออนไลน์ หนึ่ง สอง นับหนึ่ง ออนไลน์ ออนไลน์ นับหนึ่ง ออนไลน์ นับหนึ่ง สอง นับหนึ่ง นับหนึ่ง สอง ออนไลน์ นับหนึ่งออนไลน์ นับหนึ่ง สอง ออนไลน์ ออนไลน์ หนึ่ง สอง ตกลงขายที่ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทค่ะ คุณลูกค้าออนไลน์หมายเลข สามศูนย์สามสี่สี่ สามศูนย์สามสี่สี่ ประมูลได้ไปในราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท ขอบคุณค่ะชมกันต่อเลยค่ะ